พี่น้องเอเมนไหมขอพระเจ้าอวยพรลูกพระเจ้ามีพระพรเต็มบนสวรรค์ไปหมดแต่ถ้าไม่ขอก็เลยไม่มี ไม่ขอมันก็เลยไม่ได้ พระบิดาเจ้าข้า ในพระนามพระเยซูชาวนาซาเรตขอการเจิมของพระวิญญาณอยู่บนลูก ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่กับลูกช่วยลูกในการเทศนาขอพระวิญญาณเจิม ให้ถ้อยคำนั้นมาจากพระวิญญาณเพื่อที่จะเกิดความเข้าใจยังพี่น้องอย่างลึกซึ้ง ในคำอธิษฐานของยาเบสเพื่อชีวิตของเราจะยกระดับขึ้นอย่างอัศจรรย์ โดยพระคุณความรักของพระเจ้าขอพระเกียรติเป็นของเจ้านายของลูก ไม่ได้เป็นของข้าทาสบริวารของพระองค์ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ผู้เดียว ในพระนามพระเยซูชาวนาซาเรตอาเมนครับใครๆก็อยากเป็นคนโปรดนะครับแน่นอนครับ เวลาเราเป็นคนโปรดของคนที่มีสิทธิอำนาจในบ้านเมืองนะครับจะทำอะไรจะร้องทูลอะไรก็ง่ายไปหมด นะครับการนำมาซึ่งความโปรดปรานของชีวิตนะครับ จากพระเจ้าผู้ทรงพระชนที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกคนที่เป็น ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนะครับจะทำให้ท่านเนี่ยเป็นคนที่มีเกียรติเหนือพี่น้องของท่านทั้งสิ้น และวันนี้นะครับผมมีคำคำหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ท่านรู้จักนะครับภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า gimper นะครับคำว่า gimper นะครับ ใน Urban Dictionary นะครับแปลว่าคนบางประเภทนะครับที่มักจะทำอะไรบางอย่างมากกว่าที่ร้องขอหรือคาดหวังเป็นคนที่เกลียดคำว่าธรรมดาเป็นคนที่เป็น gimper นี่นะครับ จะทำทุกอย่างที่ดีที่สุดอย่างไม่พอใจในคำว่ามันโอเค แต่ต้องการคำเดียวที่มาคือคำว่ามันยอดเยี่ยมมากๆพี่น้องครับเขาไม่ยอมอยู่กับที่นะครับ gimper เนี่ยถ้ามีคนให้วิ่งไป1กิโลเมตรนะครับเขาจะวิ่งไป2กิโลเมตรนะครับ gimper เป็นคนที่ไม่ยอมเลิกราอะไรง่ายๆนี่คือบุคลิกของคนประเภทหนึ่งในสังคมนี้นะครับเป็นคนที่ทำอะไรก็ดีเลิศคุณภาพสูงสุดและวันนี้นะครับผมมาพูดถึง gimper ในสมัยพระคัมภีร์เดิมที่ชื่อว่ายาเบส ใน พระวจนะพระเจ้านะครับใน1พงศาวดารบทที่4ข้อที่9ถึงข้อที่10นะครับบอกว่าฝ่ายยาเบสเป็นผู้มีเกียรติกว่าพี่น้องทั้งหลายของเขา มารดาของเขาเรียกเขาว่ายาเบสกล่าวว่าเพราะเราคลอดเขามาด้วยความเจ็บปวด ยาเบสทูลพระเจ้าของอิสราเอลว่า โอ้ขอพระองค์ทรงอวยพรข้าพระองค์ขยายเขตแดนของข้าพระองค์และขอพระหัตถ์ของพระองค์อยู่กับข้าพระองค์และขอพระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ให้พ้นจากเหตุร้ายเพื่อไม่ให้ข้าพระองค์เจ็บใจปวดกาย และ พระเจ้าทรงประสาทตามที่คุณขอ gimper คนนี้นะครับหลายครั้งนะครับ gimper ในพระคัมภีร์มีหลายคนเลยที่ท่านอาจจะรู้จักเช่นเปาโลดาวิดโมเสส และยาเบสนะครับ หลายคนโดดเด่นขึ้นมาจากจุดเล็กๆน้อยๆบางอย่างที่ทำให้เกิดความแตกต่างเป็นอย่างมากนะครับ และแน่นอนครับ ยาเบสเป็นหนึ่งคนที่เป็น gimper เพราะมีบอกว่าเขามีเกียรติมากกว่าพี่น้องทั้งหลายแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือว่าคำว่ายาเบสมีแค่2ข้อนี้เท่านั้นในพระคัมภีร์ตลอดพระวจนะพระเจ้านี้นะครับ ชื่อยาเบสที่ผมยกมานะครับไม่มีในตอนอื่นเลยนะครับท่านไปหาก็จะไม่เจอจะเจอแค่เมืองชื่อยาเบสนะครับในพระธรรม1พงศาวดารบทที่2นะครับ นอกนั้นท่านจะไม่เจอคำว่ายาเบสเลยนะครับ ยาเบสเนี่ยไม่ได้มีเกียรติประวัติอะไรเลยไม่เคยไปประกาศข่าวประเสริฐที่เมืองเทสโลนิกา ไม่เคยบอกว่าไปรบกับใครชนะ มีสิ่งเดียวเลยนะครับ ที่ทำให้ยาเบสแตกต่างคือคำร้องทูลของเขาแค่ข้อ 10 เท่านั้นนะครับ ยาเบสกลายเป็นคนพิเศษที่ถูกยกชูขึ้นเหนือพี่น้องของเขา ถ้าเราพูดในสมมติผมเรียนจบที่โรงเรียนนี้ คนที่มีเกียรติที่สุดในโรงเรียนก็จะถูกเชิญมาเป็นศิษย์เก่ายอดเยี่ยมอย่างนี้นะครับพูดง่ายยาเบสเป็นคนที่มีชื่อเสียงเหนือกว่าคนอื่นใน พงศ์พันธุ์ของเขานะครับ หนึ่งพงศาวดารนะครับ ตั้งแต่บทที่ 1 ถึงบทที่ 9 นี่นะครับ เป็นพระคัมภีร์ที่ ต้องเป็นคนที่รักพระวจนะจริงๆนะครับ ถึงจะตั้งใจอ่านโดยไม่หลับ เพราะว่าเป็นพงศ์พันธุ์ของเผ่าพันธุ์ฮีบรูทั้งหมดตั้งแต่อาดัมถึงอิสราเอล เป็นบทที่น่าเบื่อมากๆนะครับ ผมพูดตรงๆ แล้วก็รายชื่อยากๆที่เราเป็นภาษาฮีบรูที่เราจำไม่ได้นี่นะครับ ไล่ลงมา มากกว่า 500 ชื่อทีเดียวนะครับ คนนี้เป็นลูกคนนี้ คนนี้เป็นอาคนนี้ คนนี้เป็นลูกคนนี้ มีเมียคนนี้ มีลูกคนนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น monotone ตลอด 1-9 เลยทีเดียว หลายคนอ่านไม่ถึงนะครับ พี่น้องไปไล่อ่านนะครับ แต่ในบทที่ 4 นะครับ อยู่ดีๆข้อที่ 9 ข้อที่ 10 ก็หยุด การไล่พงพันธุ์ยาวๆนี้หยุดลงไปทันที แล้วก็พูดบอกว่ายาเบส มีเกียรติยศมากกว่าพี่น้องคนอื่น พี่น้อง ในบทที่ 4 นี้นะครับ ไล่ไปอีก 44 ชื่อก็กลายเป็นชื่อของยาเบส คนเขียนหนังสือเล่มนี้ต้องหยุดนะครับ การพูดถึงพงพันธุ์ที่ราบเรียบมาทุกอย่างมาถึงยาเบส ต้องมีการหยุดและพูดถึงคนคนนี้ มีบางอย่างบนชีวิตยาเบสทำให้นักประวัติศาสตร์ที่เขียนหนึ่งพงศาวดารนี้นะครับ หยุดแล้วก็เขียนและบันทึกสิ่งที่แตกต่างของผู้ชายคนนี้ลงไปในพระวจนะพระเจ้า พี่น้องรู้ไหมครับ สิ่งเดียวที่ทำให้ยาเบสแตกต่างคือคำอธิษฐานร้องทูลแค่หนึ่งข้อเท่านั้น แล้ววันนี้ก็เช่นกันพี่น้องฟังดีนะครับ ชีวิตของท่านจะกลายเป็นกิมเปอร์ของพระเจ้า ถ้าท่านเรียนรู้การอธิษฐานแบบยาเบสพูดง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับ ท่านต้องแสนจะตั้งใจฟัง เพราะว่าคำอธิษฐานแค่ข้อเดียวนี้นะครับ เปลี่ยนชีวิตยาเบสไปทั้งหมด พี่น้องรู้ไหมครับว่ายาเบสนั้นไม่มีเรื่องอื่นเลยยกเว้นคำอธิษฐานอย่างเดียว คนอื่นจะมีประวัติว่าเคยไปพบพระเจ้าบนภูเขาซีนายเหมือนโมเสสนะครับ แต่ยาเบสไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยนะครับ เรื่องเดียวที่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปคือคำอธิษฐานที่แตกต่างจากพี่น้องของเขาทั้งสิ้น นะครับคำขอนี้เปลี่ยนชีวิตของเขา เขาไม่เคยถูกจดจำผ่านการกระทำแต่ถูกจดจำผ่านคำอธิษฐาน พี่น้องคำอธิษฐานนั้นส่งผลอย่างมหาศาลกับชีวิตคริสเตียนจริง ๆ พี่น้องคำอธิษฐานอันน่าประหลาดของยาเบสนี้ทำให้ชีวิตคนธรรมดากลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมในที่สุด แต่ผมจะบรรยายให้ท่านฟังว่ามันจริงๆมันไม่ได้เป็นแค่นั้น จุดเริ่มต้นของยาเบสนะครับ ยาเบสอาศัยอยู่ที่ตอนใต้ของอิสราเอลหลังจากชนะชาวคานาอันนะครับ อยู่ในช่วงของผู้วินิจฉัยเขาเกิดอยู่ในเผ่ายูดาห์เป็นคนสุดท้ายกลายมาเป็นคนสำคัญคนหนึ่งของเผ่าหนึ่งพงศาวดารบทที่ 4 ข้อที่ 9 บอกว่ายาเบสเป็นผู้มีเกียรติกว่าพี่น้องของเขาทั้งหลาย แต่ชื่อเริ่มต้นของเขานั้นมีห้อยท้ายติ่งไปบอกว่ามารดาเรียกเขาว่ายาเบส กล่าวว่าเราคลอดเขาด้วยความเจ็บปวดนะครับคำภาษาฮีบรูคำว่ายาเบสแปลว่าเจ็บปวด หรือจะแปลไว้ว่าเป็นต้นเหตุของความเจ็บปวด เป็นชื่อเมืองหนึ่งใน1พงศาวดารบทที่2ข้อ55พูดง่ายๆนะครับผมขออนุญาตใช้คำที่สังคมไทยอาจจะเข้าใจแต่อาจจะดูไม่ได้ขนาดว่าสุภาพมากนะครับ ชื่อคำว่าเศร้าใจนี่อาจจะดูดีไปหน่อยนะครับสำหรับชื่อของยาเบส ผมขอใช้คำว่าตัวซอโซ่วอแหวนยอยักษ์ นะครับเป็นชื่อประจำตัวของยาเบสในภาษาไทยนั่นเอง โทษนะครับเป็นตัว โทษนะครับตัวซวยนะครับ ยาเบสเป็นคนที่นำปัญหามาในครอบครัวยาเบสโตขึ้นมาด้วยชื่อที่เด็กทุกคนที่ได้ยินต้องล้อเลียนและรังเกียจ เป็นชื่อเด็ดดวงที่เด็กทุกคนต้องล้อเลียนชื่อเขา เขาคงถูกญาติประชาชนพี่น้องบูลลี่เขาตั้งแต่เด็กอนุบาลยันจบมัธยม พี่น้องยาเบสเป็นชื่อที่แย่มากๆเป็นชื่อแปลว่าตัวซอโซ่วอแหวนยอยักษ์ ขณะไปนั่งเล่นที่มานั่งเล่นเพื่อนเขาก็เห็นเขาเดินเข้ามาบอกอ้าวตัวซอโซ่มาแล้ว กลับไปบ้านแม่ก็บอกว่าตัวซอโซ่กินข้าวเร็ว หรือว่าจะใช้คำที่แรงกว่านั้นนะครับที่อาจจะไม่มีความปราณีเลยใช้คำว่าเอสอนอหนูสระอียอยักษ์ดอเด็ก หรือใช้คำว่าจอจานไม้หันอากาศงองูสระไอรอเรือ นะครับ ผมขอเปรียบเทียบเป็นชื่อยาเบสเป็นภาษาเรียกว่าพี่จังแล้วกัน นะครับเพื่อท่านจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าแรงกดดันที่ยาเบสเจอตั้งแต่เด็กมันคืออะไรมันไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆมันไม่ได้เป็นเรื่องของเด็กน้อยมันไม่ได้เป็นเรื่องแค่ว่าอ๋อพี่เศร้าใจพี่เจ็บปวดไม่ใช่ชื่อของยาเบสแปลว่าพี่จัง อยู่ดีเดินไปเที่ยวเล่นก็ชื่อไอพี่จังเกิดมาทำไมพี่จังแน่นอนครับการเกิดของเด็กนะครับนำมาซึ่งความเจ็บปวดแต่ยาเบสน่าจะเป็นเคสที่เจ็บปวดกว่าปกติเด็กที่เอาก้นออกนะครับตอนคลอดจะเกิดความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสนะครับการเอาผมเดาว่าอาจจะเป็นก้นเด็กออกมาหรือนะครับการเกิดของยาเบสนำมาซึ่งที่ภรรยาทิ้งไปสามีทิ้งไปหรือเกิดเหตุการณ์เลวร้ายบางอย่างเกิดขึ้นที่เหมือนกับพอเกิดมาปุ๊บนำความซอโซ่วอแหวนยอยักษ์มาในครอบครัวอย่างที่ เป็นที่จดจำจนขนาดว่าพ่อแม่นะครับตั้งชื่อลูกว่าน้องจัง นะครับเติมเองนะครับข้างหลัง นะครับชีวิตยาเบสนะครับนำมาซึ่งเหตุการณ์แห่งความเจ็บปวดถูกปฏิเสธล้อเลียนคงเป็นเรื่องปกติในชีวิตยาเบสเป็นคนที่เกิดมาด้วยปมด้อยโดยการที่แม่เขาเองเป็นคนที่ตั้งใจจะเรียกชื่อเขาให้เป็นที่ล้อเลียนเป็นที่หยามเหยียดในทุกวงตระกูลหลายครั้งชีวิตของท่านเองก็โตมาแบบนี้คริสเตียนบางคนนะครับโตมากับพื้นฐานของการที่ว่าไม่เป็นที่ยอมรับอะไรเลยมีโรคบางอย่างทำให้ถูกเรียกเป็นตัวนู้นตัวนี้นะครับอาจจะคงไม่ใช่ดีคงไม่เรียกท่านว่าพ่อรูปหล่อหรือไม่เรียกว่าท่านว่าซูเปอร์แมนคงเรียกว่าแบบอื่นนะครับ และที่สำคัญก็คือชื่อในภาษาฮีบรูนี่นะครับ เป็นการตั้งและทำนายถึงอนาคตของคนคนหนึ่งได้เลยนะครับในสมัยพระคัมภีร์ผู้ชายและชื่อเนี่ยมีความใกล้ชิดกับการกำหนดอนาคตของเขาอย่างแน่นอนการตั้งชื่อว่ายาเบสเป็นเหมือนการฆ่ายาเบสให้ตายทั้งเป็นพยากรณ์อนาคตยาเบสว่าจะเป็นตัวซวยนะครับ แล้วก็ เป็นชื่อที่เลวร้ายจริงๆคำว่ายาโคบนะครับแปลว่า grabber หรือว่าผู้จับฝ่าเท้าเอาไว้ แปลว่าจะแย่งชิงกับพี่น้องของตน สุดท้ายยาโคบก็แย่งชิงสุดบุตรหัวปีเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นางนาโอมีนะครับที่เป็นแม่ยายของรูธนะครับ ตั้งชื่อลูกสองคนว่ามาโลนและคีริโอน แปลว่าเล็กอ่อนแอและเศร้าโศก นาโอมีตั้งชื่อลูกตัวเองว่าเล็กอ่อนแอและเศร้าโศก และแน่นอนลูกชายของนาโอมีก็ตายไปตั้งแต่ ยังหนุ่มในที่สุด เพราะว่าพยากรณ์ไว้แบบนั้น นางรูธ145 บุตรชายสองคนที่แต่งกับหญิงชาวโมอับ คนหนึ่งชื่อโอปราอีกคนชื่อรูธเขาทั้งหลายอยู่ประมาณที่นั่นประมาณ 10 ปี มาโลนและคีเลโอนก็ตาย เหลือแต่นาโอมีอยู่อย่างไม่มีสามีและบุตรชายทั้งสอง พี่น้องเห็นไหมการตั้งชื่อนี่นะครับพยากรณ์ชีวิตของเขา พี่น้องแล้วยาเบสเปลี่ยนชีวิตของเขาด้วยคำอธิษฐานที่ผมกำลังเล่าให้ท่านฟังซาโลมอนนะครับแปลว่าสันติสุขหรือในคนอาหรับ หรือว่าคนอิสลามก็เรียกว่าสุไลมานนะครับซาโลมอนแปลว่าสันติสุขและแน่นอนครับในยุคสมัยของซาโลมอนไม่มีสงครามเลย ชื่อ ผมเองเป็นพ่อแม่นะครับผมสรรหาที่จะตั้งชื่อที่ดีดีให้กับลูกของผมนะครับ ชื่อเล่นของลูกชายผมชื่อโฟสนะครับไม่ใช่แปลว่าลอย แต่เป็น PHOS แปลว่าแสงสว่างจากสวรรค์ เป็นแสงสว่างของพระเจ้า ลูกคนเล็กนะครับ ผมตั้งชื่อว่าเจฟฟรีย์เพื่อป้องกันการล้อเลียนและป้องกันการไปต่างประเทศและคนเรียกไม่ถูก นะครับ แปลว่าสันติสุขจากเบื้องบน ลูกคุณแพทก็ชื่อว่าแคริสที่แปลว่าของขวัญจากพระเจ้า พี่น้องไม่มีพ่อแม่คนไหนบ้าตั้งชื่อลูกเป็นตัวจัง มันต้องเลวร้ายจริง ๆ มันต้องเป็นความฝังใจแล้วพี่น้องคิดดูดิครับว่าพ่อแม่ที่เกลียดลูกขนาดนี้ เวลาจะกินข้าวยาเบสกินข้าวช้านิดนึงก็บอกกินเร็วๆไอ้ตัวจัง เอ็งเกิดมาก็พาแต่เรื่องเลวร้ายมาในครอบครัว กินข้าวเร็วๆชีวิตยาเบสเป็นไงพี่ทั้งคิดดูชีวิตยาเบสเป็นยังไง เจ็บใจปวดกายตลอดเวลา เต็มไปด้วยความทุกข์ระทมทั้งในบ้านและนอกบ้าน ผมไม่ได้หยาบคายนะครับ สัตว์ตัวนี้เป็นสัตว์ที่คนไทยรู้จักดี ชื่อตัวเงินตัวทองนะครับ ผมมีชื่อหนึ่งผมคงไม่ขอเอ่ยชื่อให้ท่านเห็น ผมจะให้ท่านเห็นภาพชัดๆว่า เวลาน้องเงินน้องทองไปที่ไหนมีแต่คนรังเกียจมากๆ ถ้าเป็นคนบางคนรู้ความจริงก็อาจจะไปจับไปทำอาหารเขาเรียกว่าแลนนะครับ ผมไม่เคยกินนะครับ แต่มีคนบอกว่าอร่อยมาก โดยเฉพาะคุณกุ๊กนะครับ ไปที่ไหนคนก็ออกห่าง พี่น้องแลบลิ้นตวัดตวัด พี่น้องประวัติของยาเบสคือตัวแบบนี้เลยในสมัยนั้น ไปตลาดหมองหมาวอนะครับ เด็กในตลาดก็จะรีบตะโกนบอกว่าอ้าวตัวพี่จังมาแล้ว ตัวซวยมาแล้วหนีเร็วหนีเร็วนะครับทำงาน เขียนประวัติไปเรซูเม่ชื่ออะไรตัวซวย นะครับเขาคงบอกว่าชื่ออย่างนี้เป็นไม่คงไม่เหมาะกับบริษัทไม่รับดีกว่า แล้วก็ไม่มีหลักฐานว่าหน้าตาหล่อหรือเปล่านะครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่ายาเบสเหมือนมีอนาคตที่แน่นอน ไม่มีทางดีกว่านี้อีกแล้ว นี่แหละครับชีวิตยาเบสก่อนที่จะอธิษฐาน ชีวิตของยาเบสคงทำได้แค่อาชีพเดียวนะครับ คือช่างซ่อมพัดลม เวลาพัดลมไม่ส่ายนะครับ เจอหน้ายาเบสจะส่ายทันที ใครๆก็ไม่รักผม ขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลย ชีวิตของยาเบสนั้นคงซ่อมได้แต่พัดลมอย่างเดียว ไปเจอที่ไหนเจอพัดลมปุ๊บมันส่ายทันที ส่ายหน้าไปทันที เป็นคนไม่มีเกียรติในตระกูล เป็นเหมือนคนที่แย่ที่สุดในตระกูลของเขานะครับ ผมมาให้ข่าวดีกับท่านนะครับ ว่าวันนี้ผมมีเคล็ดลับสำคัญ ถ้าชีวิตที่ผ่านมาท่านเป็นไอห่วย ท่านเป็นตัวซอโซ่ ท่านเป็นตัวจอจาน ในครอบครัวของท่านในสังคมที่ท่านอยู่วันนี้คำอธิษฐานแบบนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน อิสยาห์ 61 ข้อที่ 7 บอกว่า แทนความอายของเจ้าทั้งหลาย เจ้าจะได้สองส่วนแทนความอดสู พระเจ้าจะเปลี่ยนความอดสูของท่านเป็นพระพรสองเท่าพี่น้องเอเมนไหมครับแม้จะเริ่มต้นได้ไม่ดีนักนะครับทิศทางชีวิตเหมือนจะมุ่งตรงไปสู่ความพินาศและเป็นตัวซวยในครอบครัว ชีวิตที่อัปยศอย่างมาก ยาเบสค้นพบวิธีในการเปลี่ยนทิศทางเรือ ในการที่เขาเคยได้ยินเกี่ยวกับพระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ช่วยกู้บรรพบุรุษของเขาจากการเป็นทาสจากศัตรูอันร้ายกาจเข้ามาสู่ดินแดนอันอุดม เขารู้ว่ามีผู้หนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้ การเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่ได้เกิดจากการพยายามเรียนปริญญาเอกปริญญาโทหรือจบมหาลัยดัง การเปลี่ยนแปลงชีวิตขึ้นอยู่กับพระเจ้าเท่านั้น คำขอของยาเบสในภาษาเดิมนะครับ แสดงถึงภาพของการร้องทูลอุทานอย่างจริงจัง ยาเบสเหมือนยืนอยู่ตรงหน้าประตูใหญ่นะครับ ที่สูงมากๆ และสุดท้ายนะครับเขาร้องทูลถึงความทุกข์ทุกอย่างในชีวิตที่เขาเคยมีการถูกทอดทิ้งทั้งด้านจิตใจและจิตวิญญาณ และเขาก็เห็นพระเจ้านี่นะครับ เปิดประตูให้กับเขาในที่สุดอวยพรเขาในที่สุด คำอธิษฐานสุดท้ายของยาเบสประตูแตกออกมาประตูขนาดใหญ่ที่นั่งเปิดออกไปสุดบาน และเขาก็ก้าวสู่ดินแดนแห่งพระพรในที่สุด ผมจะอธิบายถึงคำอธิษฐานทูลขอของยาเบส4ประการนะครับ ประการแรกนะครับก็คือว่ายาเบสอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรเขา สิ่งแรกที่ยาเบสทำก็คือว่ายาเบสทูลพระเจ้าแห่งอิสราเอลว่าขอพระองค์อวยพรแก่ข้าพเจ้า การอวยพรการทูลขอแบบนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เราจะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมยาเบสขออะไรจากพระเจ้านะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าพระพรคืออะไร เรามักจะเข้าใจคำว่า นะพระพรของท่านดูทีละพระพรได้กินข้าวกะเพราตอนเช้าหมูนุ่ม กะเพราพระพรได้กินกาแฟร้านบริสเบสโตอะไรอย่างนี้นะฮะ เป็นพระพรเล็กๆน้อยๆได้กินอาหารที่ท่านชอบนะครับ หรือเวลาที่ท่านจาม คุณยายก็อวยพรท่านว่า ขอให้หายจามขอพระเจ้าอวยพรลูก ความหมายของคำว่าพระพรนั้นถูกลดทอนความสำคัญลงเป็นอย่างมากในชีวิตปัจจุบัน จนเหลือไม่ต่างกับคำว่าขอให้วันนี้เป็นวันดีๆ ไม่แปลกว่าทำไมคริสเตียนส่วนมากไม่มีใครกระหายเท่าไหร่ ที่จะได้รับพระพรเหมือนยาเบสนะครับ การอวยพรในพระคัมภีร์นะครับเป็นการส่งต่อความโปรดปรานที่เกินธรรมชาติเมื่อเราจะขอพระพรจากพระเจ้าเราไม่ได้ขอบางอย่างให้สำหรับตัวเองเรากำลังขอสิ่งมหัศจรรย์สิ่งดีไม่จำกัดที่มีแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์จะทำให้ได้เท่านั้นพระคัมภีร์บอกว่านะครับในสุภาษิตบอกว่า10ข้อ22บอกพระพรของพระเยโฮวาห์กระทำให้มั่งคั่งและพระองค์ไม่แถมความเศร้าโศกให้ด้วยคนในโลกนี้นะครับอาจจะมีพระพรมากมายผ่านพระที่เขานับถือแต่หลายครั้งแถมความโศกเศร้ามาให้ด้วยป่วย ครอบครัวหย่าร้างแต่พระพรของพระเจ้านั้นเป็นพระพรที่ไม่แถมสิ่งเหล่านี้ให้ด้วย ตัวอย่างพระพร และความอยากที่น่าจะได้นะครับอยู่ในพระพรของอิสอัคในปฐมกาล26 12 13อิสอัคได้หว่านพืชแผ่นดินนั้นปีเดียวเก็บผล100เท่า พี่น้องลงทุนในร้านไก่ทอดของท่านไป100 บาทพอสิ้นปีได้เงินมา100,000ลงทุน100,000กลายเป็น10 ล้านพี่น้องนี่แหละพระพรของอับราฮัมจนทำให้ลูกของเขาที่ชื่อว่ายาโคบเห็นพี่พ่ออิสอัคหว่านท่านคิดดีว่าอิสอัคมีชีวิตกี่ปี หว่านปีเดียวได้100 เท่าหว่าน10 ปีได้ 1,000 เท่าเขาจะรวยขนาดไหนยาโคบเห็นพระพรที่อยู่บนชีวิตของอิสอัคก็เลยอยากได้มากๆสิทธิ์บุตรหัวปีนั้นได้2 เท่าก็เลยไปปลอมตัวเป็นเอสาวเพื่อจะแย่งสิทธิ์นี้ สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าอวยพรยาโคบนะครับไม่ใช่เป็นแค่ความขี้โกงของเขาแต่เป็นความเห็นคุณค่าพระพรคริสเตียนหลายคนเห็นพระพรเป็นของราคาถูก ฟังพระวจนะก็เล่นมือถือไปด้วย หรือว่ามาโบสถ์ก็มาแบบให้มันครบๆจะได้ไม่มีใครว่าท่านเห็นพระพรพระเจ้าเป็นเหมือนเค้กบราวนี่พร้อมกาแฟ1ถ้วยต่อวันเท่านั้น พระพรพระเจ้ามันไม่ใช่เรื่องแค่นั้นมันเป็นพระพรของอับราฮัมมันเป็นพระพรที่ทวีคูณความเป็นอยู่ของท่าน100เท่าภายใน1ปีได้ พระพรนั้นเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากได้พระพรของพระเจ้านั้นเป็นพระพรที่สุดยอดจริงๆคริสเตียนหลายคนคิดว่าเป็นพระพรจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มก็เลยไม่ได้ทุ่มเทอะไรมากในการติดตามพระเจ้าเดินกับพระเจ้าแบบชิลๆเหมือนมาเปลี่ยนนับถือศาสนาไปนั่งที่นั่งยาวๆแล้วมีกระจกสีๆแต่แน่นอนโบสถ์เราไม่มีสเตนกลาสนะครับพี่น้องฟังดีนะครับท่านต้องหิวกระหายท่านต้อง อยากได้พระพรของพระเจ้าแบบสุดๆเหมือนยาโคบมันสุดยอดจริงๆสมมุติว่าผมเห็นคุณแพทนะครับทำอะไรก็เจริญไปหมดเลยครับลงทุนอะไรก็ขายดีลูกหลานก็ดีไปไปมาลูกเรียนไอวี่ลีกนู่นนี่นั่นนะครับผมก็อยากได้พระพรแบบคนนี้ผมก็ไปถามพี่แพทว่าพี่แพททำยังไงถึงมีพระพรแบบนี้พี่แพทแนะนำอะไรบางอย่างผมต้องทำแน่ๆเลยเพราะไงไหมครับผมอยากได้อะ มันสุดยอดอะมันเจ๋งมากเลยพี่น้องพระพรของพระเจ้านี่คือสุดยอดของสุดยอดของสุดยอด ในค่ายคริสเตียนแห่งหนึ่งในอเมริกานะครับมีการจัดที่ภูเขาแล้วก็มีคนที่เป็นคนที่รู้จักพระเจ้ามาก่อนก็เป็นพี่เลี้ยงในสมาชิกในค่ายวันหนึ่งมีน้องในค่ายคนหนึ่งนะครับเดินผ่านห้องพี่เลี้ยงของเขาแล้วเปิดประตูแง้มอยู่นิดหนึ่งเขาเห็นพี่เลี้ยงของเขานั้นคุกก้ม เข่าอธิษฐานอยู่นะครับ แล้วก็เขาก็เลยอยากรู้เหมือนกันว่าคนที่เติบโตกับพระเจ้าคนนี้เขาขออะไรจากพระเจ้า เขาโน้มตัวเข้าไปใกล้นะครับเพื่อจะฟังคำอธิษฐานเขาคิดว่าผู้ชายคนนี้คงอธิษฐานเผื่อการฟื้นฟูในประเทศ หรือกำลังอธิษฐานเผื่อคนที่อดอยากรอบโลกหรืออธิษฐานเผื่อคนที่เข้ามาในค่ายนี้ให้ทุกคนเป็นนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดแต่สิ่งที่เขาได้ยินนั้นทำให้เขารู้สึกว่า เขาประหลาดใจมากๆผู้ชายคนนี้อธิษฐานพระเจ้าโปรดอวยพรข้าพเจ้า อวยพรข้าพเจ้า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  คำอธิษฐานดูเหมือนเป็นคำอธิษฐานที่เห็นแก่ตัวเขาก็เดินไปอาบน้ำแล้วคิดว่าผู้ชายที่มีความเชื่อมากนี้ทำไมคิดถึงแต่ตัวเองเท่านั้น นะครับเหตุผลจริงๆในคำอธิษฐานเหล่านี้เขาไม่ได้ขอพระพรไปเพื่อตัวเองเขาขอพระพรเพื่อวันหนึ่งนั้นเขาจะได้ยกชูพระนามของพระเจ้าขึ้นบนชีวิต แต่ สิ่งเหล่านี้คำอธิษฐานแบบนี้ที่ขอพระเจ้าอวยพรท่าน ทำให้ท่านแตกต่างกับคนอื่นในรุ่นของท่านทั้งหมด คริสเตียนส่วนมากนั้นขอแต่เรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆไม่เคยคิดจะขอให้พระเจ้าอวยพรท่านอวยพรท่านยกชูชีวิตของท่านอวยพรข้าพเจ้า บางคนคิดว่าการอธิษฐานแบบนี้เป็นเรื่องความตะกะนะครับแต่ผมอยากบอกนะครับว่าการอธิษฐานอย่างนี้ไม่ใช่เป็นการอธิษฐานเพื่อเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่เป็นการอธิษฐานฝ่ายวิญญาณและพระเจ้านั้นปรารถนาจะให้ท่านในสิ่งที่ท่านขอแบบนี้ด้วย พี่น้องเอเมนไหมครับแน่นอนนะครับในวงการคริสเตียนนี้นะครับ หลายคนเนี่ยมีความคิดที่ผิดในการขอพระพร บางคนเนี่ยมี American Dream นะครับวันหนึ่งจะมีบริษัท100 ล้านพันล้านมีรถขับมีบ้านหรูๆนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ได้ผิดนะครับถ้าพระเจ้าจะให้ท่านแต่พี่น้องฟังดีนะครับคริสเตียนหลายคนเนี่ยขอพระเจ้าว่าขอให้มีรถเบนซ์มีรายได้6หลัก ขอให้มีบ้านใหญ่ๆเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า เรื่องเดียวที่ถวายเกียรติพระเจ้าคือการที่ท่านยอมเชื่อฟังพระเจ้าผู้ทรงพระชนไม่ใช่ว่าท่านมีอะไร พระเจ้ารวยมากอยู่แล้วเกียรติของท่านมันจุ๋มจิ๋ม มุมมองของยาเบสในการขอร้องพระพรนะครับไม่ได้ขอเจาะจงในเรื่องใดเรื่องหนึ่งยาเบสไม่ได้บอกว่าขอให้ข้าพเจ้ารวยที่สุดในคำอธิษฐานนี้ยาเบสพูดคำเดียวว่าแล้วแต่พระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรข้าพเจ้า ยาเบสทิ้งทุกอย่างให้พระเจ้าตัดสินใจว่าพระพรอะไรควรจะมาถึงชีวิตของเขาเมื่อไหร่และรับได้ยังไง ยาเบสไม่ได้เจาะจงว่าขอรถเบนซ์ป้ายแดงไม่ได้เจาะจงขอบ้าน15ล้านไม่ได้เจาะจงขอธุรกิจโต3เท่ายาเบสตัดสินใจมอบสิทธิของการกำหนดพระพรให้กับพระเจ้าทั้งหมด ยาเบสไม่ได้ follow American Dream ที่ต้องมีนู่นนี่นั่นยาเบสบอกว่าไงขอพระเจ้าอวยพรข้าพเจ้า คำอธิษฐานที่ท่านควรมีควรเป็นการโฟกัสเหมือนแสงเลเซอร์ที่บอกว่าท่านต้องการให้พระเจ้าอวยพรท่านให้ไม่มีมากหรือน้อยไปกว่าสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ท่านมี พี่น้องเอเมนไหมครับถ้าพระเจ้าอยากให้ท่านมี101 10 ล้านท่านก็ควรจะต้องมี10 ล้าน ไม่ใช่100 ล้านและก็ไม่ใช่5 ล้าน พี่น้องท่านควรจะขอให้พระเจ้าอวยพรท่านในสิ่งที่พระเจ้าตั้งเป้าให้กับท่านเพราะสิ่งที่มากเกินไปนั้นหลายครั้งนั้นนำมาซึ่งความทุกข์ใจ ท่านต้องทิ้งตัวลงไปในแม่น้ำแห่งแผนการของพระเจ้านะครับให้พระเจ้าและความต้องการอื่นของท่านเป็นรองจากสิ่งต่างๆที่ท่านต้องการมากกว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการนะครับ การมีมากเกินไปอาจจะทำให้แถมความเศร้าโศกให้กับท่านก็ได้ ท่าทีการแสวงหาพระพรแบบนี้ขอพระเจ้าอวยพรข้าพเจ้าแล้วมอบสิทธิ์ให้พระเจ้าว่าจะอวยพรอะไรนั้นเป็นท่าทีของยาเบสนะครับแล้วก็ชีวิตท่านจะเริ่มเปลี่ยนแปลงและเต็มไปด้วยการอัศจรรย์ไปในทิศทางที่ท่านไม่เคยไปมาก่อน พระเจ้าฤทธิ์อำนาจพระเจ้าทำงานแบบฉับพลันผ่านทางชีวิตท่านจนคนสังเกตได้ เรื่องนี้ผมเล่าไปในกลุ่มแคร์นะครับ มีเรื่องของมิสเตอร์โจนส์นะครับคนนี้ได้ขึ้นไปในสวรรค์นะครับเมื่อมิสเตอร์โจนส์ไปสวรรค์นะครับตามโปรแกรมทัวร์จะมีเปโตรนะครับอัครทูตยืนต้อนรับทุกคนที่ขึ้นมาใหม่บนสวรรค์ เปโตรก็จะพานี่ไม่พระคัมภีร์นะครับผมพูดเป็นเรื่องเล่านะครับเปโตรก็ต้อนรับนะครับแล้วก็พาเขาไปทัวร์ในสวรรค์ ตามโปรแกรมทัวร์มาตรฐานนะครับต้องพาผ่านถนนทองคำตามไปด้วยตึกที่สวยงามในสวรรค์นะครับแล้วก็ตามไปฟังเสียงรักร้องประสานเสียงของกลุ่มทูตสวรรค์โอเปร่านะครับ พอฟังเสร็จปุ๊บนะครับระหว่างทัวร์มิสเตอร์โจนสังเกตตึกรูปร่างแปลกๆนะครับที่เป็นเหมือนคลังสินค้าขนาดใหญ่บนสวรรค์แตกต่างจากตึกอื่นมากๆนะครับไม่มีหน้าต่างมีแต่ประตูเขาก็เลยขอเปโตรว่าเข้าไปดูได้ไหมเปโตรลังเลใจมากเลยนะครับบอกว่าคุณไม่อยากเห็นเชื่อผมสิของในนั้น ทุกคนจะน่าเสียเมื่อได้ไปเยี่ยมที่นั่นมิสเตอร์โจก็ถามว่ามีอะไรเป็นความลับเหรอผมอยากดูจังเลยยิ่งคุณเปโตรพูดอย่างนี้ผมก็ยิ่งอยากไปก็เลยง้อเปโตรว่าพาผมไปดูได้ไหมหลังจากโปรแกรมจบเปโตรก็เลยใจอ่อนนะครับก็เลยพาไปในที่สุดพอเข้าไปดูในโกดังยักษ์นี้นะครับมิสเตอร์โจนเกือบหงายหลังเพราะว่าในโกดังยักษ์นะครับเต็มไปด้วยชั้นเก็บของจำนวนมากสูงตั้งแต่กำแพงชั้นล่างถึงข้างบนสะอาดสะอ้านและมีกล่องสีขาวผูกโบแดงเอาไว้เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วบนกล่องเนี่ยมีชื่ออยู่ด้วยนะครับ ดูเหมือนจะมีชื่อของทุกๆคนที่อยู่บนสวรรค์อยู่ในนั้น มิสเตอร์โจนก็ถามว่านี่ของผมไหมนะครับ เปโตรก็บอกมีสิทุกคนมีชื่อบนกล่องหมดเลยนะครับพูดจบก็พยายามจะดึงโจรออกไปจากห้องนี้เพราะเห็นแล้วนะครับหันกลับมาโจรไม่อยู่แล้วนะครับวิ่งไปที่หมวดเจนะครับตัวจอจานเป็นตัวจอจานแล้วกันนะฮะเข้าไปหาโจรชื่อโจนส์นะครับนามสกุลเขาก็ไปเจอกล่องพอเปโตรกำลังเดินจะไปถึงตัวโจรก็เปิดขึ้นเรียบร้อยแล้วโจรก็มองเขาไปในกล่องโจรผงะ แล้วก็ตกใจกับสิ่งที่อยู่ในกล่องเป็นอย่างมากเดี๋ยวผมจะมาต่ออาทิตย์หน้านะครับ โอเคใจร้ายไปหน่อยนะครับบอกท่านละกันนะครับ จนมองเข้าไปในกล่องนะครับสิ่งที่เขาเห็นคืออะไรรู้ไหมครับพระพรที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้เมื่อเขาอยู่บนโลก เหลืออยู่เต็มกล่องอัดแน่นไปหมดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเปโตรก็บอกว่านี่คือพระพรที่ท่านไม่เคยขอ พระเจ้าจัดเตรียมพระพรจำนวนมากมายให้กับท่านเต็มไปหมดแต่ท่านไม่เคยขอ พระเจ้าก็เลยเก็บเอาไว้ในกล่องเหมือนเดิม พี่น้องเรื่องเดียวเลยนะครับที่ท่านจะได้พระพรคือต้องขอ พี่น้องเข้าใจไหมครับ ท่านจะเป็นลูกที่แสนดียังไงรับใช้พระเจ้าหนักยังไงแต่ปากหนักไม่กล้าขอท่านก็ไม่ได้อะไร หลายคนมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังว่าโทรไปขอความช่วยเหลือจากพ่อจากแม่ก็แค่ขอให้ไปเลย2 เท่า อยากให้อยู่แล้ว รอมาขออย่างเดียวเลย ลูกผมไม่เคยผิดหวังเมื่อขอเงินไปเซเว่น บางครั้งก็ได้20บ้างบางครั้งก็ได้100บ้างแต่รับประกันมาได้แน่ๆ ป๊าป๊าต้องหาเงินให้เขาไปเซเว่นให้ได้ พี่น้องรู้ไหมครับว่ามัทธิว 7:7 จงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่านพระเยซูสัญญาว่าถ้าขอจะได้ ในยากอบ 4:2 นะครับท่านทั้งหลายได้ยากอบบทที่4ข้อที่2บอกว่า ท่านทั้งหลายอยากได้แต่ไม่ได้ท่านก็ฆ่ากันท่านโลภไม่ได้เพราะท่านทะเลาะกันทำสงครามเพราะท่านไม่มีเพราะท่านไม่ได้ขอ หลายครั้งนะครับท่านไปอิจฉาบางคนที่เขาพระเจ้าอวยพรเขามากมีรถมีบ้านมีขับท่านก็ยังขี่จักรยานอยู่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ท่านไม่มีเพราะท่านไม่เคยเอ่ยปากขอ แล้วท่านก็เลยอิจฉาคนอื่นอย่างนู้นนี่นั่นนะครับท่านไม่เคยขอไงก็เลยไม่มีพี่น้องเข้าใจไหม นะครับความดีของพระเจ้าจะไม่มาถึงท่านจะเก็บอยู่บนกล่องสีขาวโบแดงอยู่บนสวรรค์ถ้าท่านไม่ได้ขอหลายครั้งนะครับท่านสละสิทธิ์ที่ควรจะมาถึงท่านเองพระเจ้าอยากให้23อย่างท่านขอไปแค่อย่างเดียวแล้วท่านก็ไม่รู้ว่าควรจะขออะไรท่านก็ขอพระเจ้าอวยพรท่านพระองค์จะได้พระองค์ผู้มีพระทัยกว้างขวางจะเทลงมาบนชีวิตของท่านเอเมนไหมครับความคิดอีกแนวความคิดหนึ่งนะครับที่ผิดก็คือว่าจริงๆพระเจ้าเป็นนักอวยพรภาพนี้คือภาพของบัญชี balance นะครับมีเดบิตและเครดิตสิ่งที่สำคัญก็คือว่ามีบัญชีเล่มหนึ่งบนสวรรค์ที่ชื่อว่าบัญชีพระพรคริสเตียนหลายคนนั้นโตมาในบริบทของคนไทยที่เชื่อในความเชื่อลึกๆว่าฟ้าสวรรค์กำหนดทุกอย่างจริงๆเป็นคำสอนในลัทธิเม่งจื้อที่บอกว่าทุกอย่างถูกกำหนดโดยสวรรค์ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงเลยแม้เราจะทำอะไรก็ตามความคิดแบบนี้นะครับท่านคิดว่าท่านได้ความรอดก็ดีแล้วผลแห่งพระพรจะถูกกำหนดอย่างชัดเจนว่าจะมาบนชีวิตท่านเท่าไหร่กำหนดปริมาณไว้ล่วงหน้าจะทำอะไรอย่างไงก็จะไม่ดีไปกว่านี้นะครับบัญชีเล่มนี้นั้นจะสามารถเพิ่มฝั่งที่เป็นฝากเข้าไปได้ก็ต่อเมื่อท่านอดทนผ่านการทุกข์ยากมากพอระดับหนึ่งแล้วสุดท้ายนะครับบัญชีพอเพิ่มขึ้นแล้วพอไปถึงจุดหนึ่งบัญชีพระพรก็จะเทลงมาบนท่านอาจจะมีปริมาณที่จำกัดและไม่มากเพียงพอหรืออาจจะมีนิดหน่อยอาจจะมีบ้างประปรายขึ้นมาบนชีวิตของท่านท่านรู้สึกว่าพระเจ้าเป็นนักบัญชีผู้ คำนวณ แล้วก็ ท่านจะไม่ต้องฝากเข้าบัญชีถึงจะถอนได้ ความคิดอย่างนี้นะครับเป็นความคิดที่เข้าใจพระเจ้าผิดและเป็นความคิดที่ผิดบาปนะครับในอพยพ 33 ข้อ 18นะครับโมเสสบอกพระเจ้าว่าขอโปรดแสดงสง่าราศีแก่ข้าพเจ้านะครับโมเสสขอการสำแดงจากพระเจ้ามากขึ้นนะครับพระเจ้าบอกว่าพระเยโฮวาเสด็จผ่านไปบอกว่าพระเจ้าทรงพระกรุณาทรงกอบด้วยพระคุณกิ้วช้าบริบูรณ์ด้วยความเมตตาและความจริงพี่น้องพระเจ้านี่ใจดีมากใจดีถึงแม้ว่าท่านไม่สมควรจะได้นะครับเกรดตกได้เกรด2ไปขอก็ยังให้พระเจ้าธรรมชาติพระเจ้านั้นใจดีและรวยและมั่งคั่งพระองค์ไม่หวงสิ่งดีต่อผู้ที่ขอต่อพระองค์พระคัมภีร์ไม่ได้บอกนะครับพระองค์ไม่หวงสิ่งดีจากคนที่รับใช้หนักพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าไม่หวงสิ่งดีแต่ผู้ที่รับใช้พระองค์ พี่น้องเอเมนไหมท่านคิดว่าจะทำดีพอเหมือนประมาณว่าทำดีแล้วก็ผลสิ่งดีท่านเป็นเหมือนอะไรบางอย่างเข้าไปแล้วมันจะส่งผลกลับมาไม่ใช่พี่น้องเรื่องของพระเจ้านะครับไม่ใช่ทำดีแต่ต้องขอ ทำดีด้วยแล้วก็ขอด้วยนะครับ พระเจ้าไม่จำกัดด้วยทรัพยากรอะไรเลยนะครับและแน่นอนยาเบสเข้าใจถึงพระลักษณะพระเจ้าเรื่องนี้ และยาเบสก็ขอพระพรไง พี่น้องเข้าใจไหมฮะ พอท่านนั้นพี่น้องท่านจะมีเงินฝาก 10,000 ล้านบาทนะครับในบัญชี ท่านก็ไม่สามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ถ้าท่านไม่ถอนออกมา พระพรท่านที่มันเยอะมากพระเจ้าจัดเตรียมนะครับสำหรับพี่เจี๊ยบเนี่ย15 ล้านบาทอยู่บนสวรรค์แต่วันๆไม่เคยขอเลยก็เลยไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอยู่ พี่น้องมีเงินฝากเท่าไหร่ไม่ถอนก็คือเท่ากับไม่มี ขอแหลก พระเจ้าอวยพรลูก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 พี่น้องเอเมนไหมขอพระเจ้าอวยพรลูกพระเจ้ามีพระพรเต็มบนสวรรค์ไปหมดเลยถ้าไม่ขอก็เลยไม่มี ไม่ขอมันก็เลยไม่ได้ พระเจ้าใจกว้างก็ไม่รู้จะให้ยังไงก็ไม่ขอสักที พระเจ้าบอกขอสิลูก พี่น้องเอเมนไหม เลิกใช้ชีวิตเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายตกอับได้แล้ว ใช้ชีวิตสมถะเหมือนกับพระเจ้าพ่อแม่ท่านมันเสียชีวิตไปแล้ว พระเจ้าทรงพระชนเห็นก็เนี่ยแต่ทำไมใส่เสื้อแบบนี้ทำไมกินข้าวแบบนี้ ทำไมมีพระพรแค่นี้ก็ไม่ขอไงก็เลยไม่มีมันไม่ได้ขึ้นกับท่านรับใช้พระเจ้าเท่าไหร่ท่านไม่ขอก็เลยไม่มี ประสบการณ์พี่น้องบางคนบอกว่า ก็มันไม่มีแล้วมันจำกัดแล้วพอเอ่ยปากขอพ่อ พ่อบอกเอาอีกไหมพอไหมเอาอีกไหมผมก็ถามว่าพอท่านขอเรื่องหนึ่งพระเจ้าดีใจเอ้ยขอแล้ว แล้วผมก็เอาเลยเอาเลยเอาไปเลยขนไปเลย แล้วเสร็จก็ถามอีกเอาอีกไหมเอาอีกไหม นานๆจะมาขอทีหนึ่ง เพราะคนเก่งเพราะคนอดทน เพราะซูเปอร์ฮีโร่ เป็นลูกเข้าใจว่ามันเป็นลูก